อ่ะไปฝนเล็บ ไม่ฝน หาอะไรก่อนหาอะไรก่อนฮะหาอะไรก่อนคะหาอะไรก่อนคะ กินข้าวก่อนโอ๊ยนึกได้ ได้ได้ขอกินข้าวก่อนแป๊บนึงนะ เนี่ยแป๊บเดียวเนาะเวลาผ่านไปเยอะเลย อร่อยไหม เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็ไม่กินนะคะอร่อยไหม อร่อย อร่อยไหมอร่อย ยังกินยังไม่ได้พูดอะไรเลยอร่อย อืม ช่วงนี้ที่อื่นฝนตกไหมเอ่ย ไม่เห็นที่อื่นตกเนาะแต่พัทยาฝนตก อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างเนี่ย จ้ะ ไปไหน อืม ไปไหน อืม อืม จะไปไหนพี่เขาอยู่ข้างนอกลูกพี่เขาอยู่ข้างนอกพี่เขาอยู่ข้างนอกอ่ะพี่เขาอยู่ข้างนอก ป่วนแมวอืม อืม ป่วนแมว ไม่ต้องเลย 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 <laughs> มีงอนเหรอ มีงอนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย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  ไม่ได้มีอะไรเลยแมวอยู่เฉยๆ กินเกี๊ยวไหมเกี๊ยวปลา กินเกี๊ยวปลาไหม สี่ทุ่มแล้วใครเขากินกัน สี่ทุ่มประมาณนี้ต้องกินอะไรพิซซ่า อย่า โอ้ สูงจังเลยสูงจังเลย ธรรมดาที่ไหน เฮ้ยมันมีแมวตัวหนึ่งอ่ะจากชลบุรีอ่ะลูก แบบนี้เลยอ่ะ ไปปีนขึ้นเออเก่งมาก อืมไปนอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาไหม ลงมาไหม ทำไมเตรียมจะกระโดดขึ้นข้างบนใช่ไหมหืม พี่นำโชค จะไปไหนคะจะไปไหนลูกเบบี โอ้ยโอ้ยมีความหวังหน่อยนึง มีความหวังหน่อยนึงอ่ะกระโดดลงอ่ะมีความหนังความหวังหน่อยนึงอุ้ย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 